สวัสดีครับ อยู่กับช่อง C ห้า tv นะครับ วันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้เล่นในแมป Pet Simulator X ใช่ใช่ใช่ Pet Simulator X นั่นแหละ แต่ผมเคยเล่นมาแล้ว นี่แต่เล่นผมใช้ อีกวันเดี๋ยวผมก็จะได้สัตว์เลี้ยงเกือบเกือบพันล้านแล้วแหละ สาเหตุที่ผมไม่ได้อัดคลิปนานเพราะผมไปฟาร์ม Blox Fruits แล้ว เล่น Pet Simulator X ให้ฟาร์มถึงขนาดนี้ยังไงล่ะ นี่ เดี๋ยวดูกัน ตอนนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงสองร้อยหนึ่งตัว ผมไม่ได้เติมนะ ใช่ ไม่ได้เติม วันนี้มาฟาร์มกันเลยดีกว่า เสร็จแล้วครับ นี่สามล้าน ก็ตีอีกนิดหน่อย แล้วก็ว่าไปเลย ผมแนะนำอย่าทำแบบผม ไปสุ่มมาโน่นดีกว่า แต่ผมจะสุ่มอันนี้ ใช่ สุ่มอันนี้ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะทำไปทำไม แต่ผมจะสุ่มอันนี้ อ่ะ กระเป๋าเต็ม นับแป๊บเดียว อืม ผมเจอเพื่อนคนหนึ่ง ผมจะตอบกลับไปว่า โอเค กับเขาเลย โอเค เขาให้มาตัวหนึ่ง ผมจะเก็บสะสมไว้ ไปซุ่มกันเลย ให้เราเติมไว้แล้ว สุ่ม ได้ หมา อันที่สองก็ได้หมา เห็นไหม นั่นแหละ มันขึ้น มันก็จะได้หมาแบบนี้ อันที่สามก็ได้หมา ทำไมวันนี้ดูแปลกแฮะ ปกติมันจะต้องไม่ได้หมาสิ อันที่สี่ เออ ได้หุ่นยนต์ยังพอได้อยู่ อันที่ห้าล่ะ ก็ได้หมา ทำไม ทำไมกัน อันที่หกได้หุ่นยนต์ โอเค ทิ้งหมดเลย โอเค ทำตามผมก็ทำ แต่มันจะไม่ลุ้นนะครับ ตัวอะไรมัน ได้หุ่นยนต์ วี่ดีใจ ได้หุ่นยนต์ ขอมิติกมั่งสิ ไม่น่าจะออก ถ้าออกก็น่าจะออกยาก ซูมอันนี้หนึ่งอันก่อน อย่าเพิ่งสิ เอาอันนี้ก่อน ซูมไป เหมือนกัน ผมจะ ซูมให้หมดเลยดีกว่า ได้เลย เฮ้ย ได้อีพิก วู้ ว้าว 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 ได้หมาป่า หมาป่าอีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ robot โอเคยังได้ได้อยู่ วันนี้ก็ยังได้อยู่ แต่ legend ไม่ออกมั่งเลย หมดฟังแล้วแหละ ใช่เอ้ยยังดีอยู่ได้แล้วสามตัวติดเลย สุ่มดีกว่า ได้ไซเบอร์บันนี่ เฮ้ย ดีอยู่ดีอยู่ไม่ได้เลยกี่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้าล้าน อยู่ไหนกันนี่ อืม มันอยู่ไหนกันหมด อ๋อหกล้าน สองเท่าเลยเหรอ อืมพร้อมกันต่อ ถ้าคุณจะใช้เซตแบบนี้ ตีเพิ่มชาติหนึ่ง อีกแบบนี้เลย นี่แบบนี้แหละ ผมแนะนำนะไม่แลนโบตัวเลย หรือถ้าเจอคนโหด แล้วคิดจะไปเทรดกับเขา ใช่ ใครที่เจอว่าเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าเขาก็ต้องรู้นะว่าเขาต้องเทพ แบบเนี้ยผมจะลองเทรดไปมั่วๆนี่ ใครจะรับมั่ง โอเค แล้วคนสุดท้ายโอเค ลองนี่แล้วคุณจะทำแบบนี้ ต้องทำแบบผมได้ ลองทำได้ แต่แต่คุณอย่าเพิ่งกด ready ก่อน ต้องรอ แบบนั้นแหละ กดออกไปเลย นั่นแหละผมชอบทำแบบนั้น ส่งข้อสุดท้ายแล้วแหละ จากก่อนลาคลิปนี้ อู้ ว้าว เบสิก มันดีมากเลยเนาะ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย แต่ก่อนอื่นผมจะให้ดูมีอีปีสองตัว
อย่าลืมกดไลค์และ subscribe
แค่นี้แหละบาย